เฮ้ยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง
ตังคอ
เพิ่งเจอมาวันนี้ที่ว่าทำไมถึงตื่นขนาดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไว้
โอเคพี่โอเค
คืออยู่บริษัทนะมันไอ้เหี้ยมาเล่าตอนเที่ยงคืนด้วยไอ้สัตว์กูจะนอนได้ปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่โจก็กลัวผีนี่หว่าลืมไปพี่โจแม่งตาขาวจัด เฮ้ยเฮ้ยแต่นี่คือเรื่องจริงที่ผมคิดว่าผมเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตที่ว่านี่คือใช่เว้ย
โอ้เล่ามาเหอะเต้ มันเห็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ ใช่ใช่ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่เลย
เต้ไปสัญญาอะไรกับใครเขาไว้หรือเปล่า
ผมไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะ เล่าสักหน่อยไหม น้องน้องบอกไม่ไม่ไม่
เรามาเรามา
ก็คือ เมื่อวัน เมื่อวันไหนวะ เมื่อวันพุธสิเนาะเออวันพุธช่วงเย็นเว้ย ผมก็ขึ้นไปที่ชั้นสองที่ในตึกตึกตึกหนึ่งนะอยู่ที่บริษัทใช่ไหม
อืม
เออแล้วทีนี้ห้องมันอ่ะมันเป็นห้องที่แบบปิดปิด ห้องลับว่างั้นเถอะอารมณ์เป็นห้องแบบอาดีห้องแห่งความลับประมาณนั้นใช่ไหมล่ะก็คือจะขึ้นไป
โอ้มารับเลยเหรอวะ
แล้วทีนี้ก็เลยว่าจะเปิดประตูเข้าไปก็จะขึ้นไปเล่นกับพวกพี่นะพวกพี่ที่ทำงานอยู่ในนั้น ก็เขาล็อกประตูไว้ ก็เลยเราก็เลยดึงประตูแล้วก็เคาะประตูแบบเฮ้ยพี่เปิดให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าไม่มีคนเปิดแล้วนั่นตอน5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็นแล้วทีนี้ในด้านขวา ตรงกำ ตรงกระจกอ่ะเขาก็จะมีแบบมู่ลี่อ่ะ มู่ลี่ที่มันเป็นเส้นเส้นเส้นเห็นปะเออพวกแกจะตัดแหว่งออกไว้ตรงนึงเอาไว้ส่องคนเวลาใครมาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เห็นตา ตาคนหนึ่งอะจ้องผมอยู่ผมก็คิดว่าเป็นพี่ผู้หญิงที่อยู่ในนั้น ผมก็เลยแบบเฮ้ยพี่เปิดให้ผมดิจะมาแกล้งน้องทำไมบอกผมก็เคาะประตูอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วผมก็มองไปที่ตรงกระจกนั้นเว้ยก็ยังมองผมอยู่ มองแบบจ้องเหลือกแล้วแบบเอียงคอเอียงอะไรดูเลยนะเออผมก็เลยจ้องตาคืน ก็คิดว่าเป็นพี่ในแผนกเว้ย เออแล้ววันต่อมา
ยังไงแล้วก็ท้อง
แล้วผมก็เลยแบบเดินลงไปข้างล่างกลับบ้านนะ
ประกาศ
เฮ้ยนี่ซีเรียสนะเนี่ย
อ๋ออ๋อโอเค
วันต่อมาเว้ย
โอเคโอเค
ก็เลยผมก็เลยถามว่าทำไมไม่เปิดประตูให้ผม เขาก็บอกว่าเปิดประตูให้ใคร เออเปิดประตูให้ผมไงผมมาเคาะตอน5 โมงทำไมไม่เปิดเออแล้วทีนี้แกก็เลยบอกว่าพวกกูอะอยู่ในห้องอยู่ข้างในในห้องนั้นอีกเว้ยมันจะมีห้องอีกสองห้องข้างในอ่ะคือพวกแกอยู่ห้องสุดท้ายทุกคนเลยเว้ย เออแล้วผมถามว่าเอ้าแล้วใครมองหน้าผม ใครใครจ้องตาผม นั่นแหละประเด็นเลยไอ้เฮีย
เอาไว้เต้มีคนแอบชอบอ่ะ
กูจ้องตาใคร เออแบบเฮ้ยแล้วมองแบบ
เอาแล้ว
อารมณ์แบบ มองแบบ ตาเหลือกใส่แล้วแบบตาแบบ เป็นผู้หญิงเว้ยรู้เลยว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าเขากรี
เฮ้ยเต้เขาแอบชอบหรือเปล่า
ดตา เขากรีดตาตรงนี้แล้วก็แบบตาผู้หญิงอะ
อืม
แล้วก็มองแบบ เอาเรื่องอะแล้วกูรู้สึกไปจ้องตาเขาไงแล้วกูจำดวงตาเขาได้อยู่เลย ไอ้เหี้ยแล้วแบบใครไอ้สัตว์แล้วพี่ผู้หญิงอยู่ข้างในนั้นน่ะเขาไม่แต่งหน้านะเว้ย
อืม
แล้วใครอ่ะ ไอ้เหี้ยเอาเราแบบแล้วพอเขาพูดปุ๊บกูขนลุกเลยแบบไอ้เหี้ยพี่อย่ามาแกล้งกันดิ ก็ต้องเป็นพี่แหละพี่ผู้หญิงนั้นมีคนอยู่ในแผนกมีคนเดียวนะเว้ยเออ เขาบอกเขาไม่ใช่กูกูไม่แต่งหน้ามึงก็ดูดิเขาบอกไงเอ้า เชี่ยแล้วใครวะกูจ้องตาใครวะ อารมณ์อารมณ์
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
เอออารมณ์แบบมัน ตาแม่งเหลือกเหลือกอย่างเงี้ยป่ะผมก็เลยแบบก็เคาะประตูแล้วก็แบบไปจ้องตาคืนอ่ะ ไอ้เชี่ยแบบ กูแบบไอ้เชี่ยแบบตอนแรกก็ไม่คิดอะไรไงคิดว่าเป็นพี่ผู้หญิงใช่ป่ะแต่พอบอกว่าไม่ใช่แกเว้ยและใครอะไอ้เหี้ยกูจ้องตาใครอะ
เนี่ยเขาอำหรือเปล่า
ไม่ตอนแรกก็คิดว่าอำกันไปไปมาไอ้พวกพี่ไอ้พวกพี่ที่ทำงานอยู่นั้นวันต่อมาแม่งไม่กล้าทำโอกันไอ้เหี้ยพากันกลัวกันหมดเลย เออแบบ เชี่ยแม่ง สุดสุดตีนอ่ะจริงๆคือแบบผมว่าชัดสุดๆแหละแล้วคือแบบประเด็นแบบเอียงคอเอียงอะไรดูผมเลยเว้ยผมมาคิดภาพตามว่าแม่งไม่ใช่คนแล้วแบบอื้อหือ ชัดที่เชี่ยนี่คือชัดมากทุกคนนี่คือผม100%จริงๆให้เลยครับอันนี้ติด
นะ เห็นเป็นคนเลยอะนะ
เห็นเป็นลูกตาพี่แล้วเป็นหน้าคนเอียงไปเอียงมาแต่เห็นตาแค่ข้างเดียวนะเพราะว่าแบบเป็นมูลี่แล้วเขาตัดเลยให้เหลือช่องนิดเดียวที่แบบเอาไว้ส่องอ่ะ
อ้อ
ไอ้เหี้ยชัดจริงๆพี่อันนี้ใช่เลย เหตุการณ์นี้ผมว่าแม่งโหสุดยอดว่าคงต้องไปทำบุญอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วแบบ
ต้องทำบุญนะ
แล้วเสือกไปจ้องตากลับไงผมแล้วมันติดตาผมอะ ตอนแรกคิดว่าเป็นพี่ก็เลยเราเลยไม่ได้คิดอะไรผมเลิกคิดไปแล้วแต่พอไปถามว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดให้ผม
อืม
เขาบอกใครจะเปิดให้มึงพวกกูอยู่ข้างในกัน
เอาวะ
เออเอาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนแล้วไอ้สัตว์5 โมง
อืม
ใครก็ไม่รู้
กลางวันเลยนะ
เฮ้ยพี่เผื่อเจอครั้งหน้าพี่ก็บอกมาเลย งวดนี้ออกอะไรอ่ะพี่พูดไปเลยพี่
ไอ้เหี้ยกูงงตรงกูไปจ้องตาคืนกูนึกว่าเป็นพี่เขาไง
เฮ้ยไม่ทันแล้วเว้ย5 โมง บอกต้องมาตอนบ่ายๆหน่อย
ใช่ใช่
โอ้ไอ้เหี้ยเอาซะผมแบบ หลอนจัดเลยวันนี้ที่กลับช้าก็เพราะว่าทำโอทีเหมือนกันก็หลอนเหมือนกัน อารมณ์แบบรีบรีบ
เออเต้เจ้ากรรมนายเวร
รีบปั่นงานที่ผ่านอะไรกลัวไอ้เหี้ยหลอนจัด โอเคนะครับทุกคน ไปจ้องทำไมก็นึกว่าพี่ผู้หญิง เราก็นึกว่าเขาแบบจ้องเล่นเนี่ยเราก็จ้องคืนเนี่ยผมแบบเอาหน้าไปจ่อกระจกแบบจ้องสู้ด้วยนะ แต่ก็คิดในใจอยู่แล้วว่าทำไมแกจ้องดุขนาดนั้น
อืม
แบบจ้องแบบคือแบบจะกินเลือดกินเนื้อเลยแบบจ้องแบบ เคยเห็นในทีวีป่ะแบบเคยดูหนังผีป่ะเออจ้องแบบผีจ้องอ่ะจ้องอย่างนั้นเลย
จูออนใช่ไหมพี่จูออน
เออ กูก็งงเอาพี่ปุ๊กเป็นต้นตีนเลยแต่ทำไมมองหน้ากูอย่างไงวะไอ้ผมก็เลยแบบไปจ้องคืนไง
มัน
เออก็เลยแบบไปจ้องสู้
ใช่พี่
อันนี้อันนี้คิดในใจหรือว่าด่าออกไป
คิดในใจคิดในใจเอ้าทำไมจ้องอย่างงี้วะไอเราก็เลยจ้องสู้นะก็แบบคนเคยรู้จักกันเนี่ย
อ๋อ
โอ้แบบอือหือ
แบบ จูออนใช่ไหมพี่มันจะมีอยู่ภาคหนึ่งที่
เออ เออเออจ้อง
คนที่มันเคย
จ้องแบบอารมณ์แบบนั้นแหละ
เข้าไปในบ้านอะ
ตอนแรกในใจคิดอยู่
เออมันเอาหนังสือพิมพ์มาปิดหมดเลยแล้วก็จะมีดวงตาของผีจูออนนั่นแหละ
เออ เออเออ
มองทางช่องหน้าต่างอยู่นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยชัดจริงๆกูที่อือหือ
อ๋อ
อยากร้องไห้เลยเหี้ยกูยังจำลูกตาลูกนั้นได้อยู่เลยสัตว์ แม่ง เอาซะหลอนเลย ของแท้ของแท้